อุไก่จ้าพี่น้องหรือว่าไก่ แกงไก่ก็ได้นะคะทุกคนอุไก่แกงไก่เหนียวนะคะ นี่ค่ะแซ่บๆหอมๆจ้าใบกะเพราจ้า ทำอาหารง่ายๆจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมาวันนี้จะมาทำอะไร เมนูวันนี้ก็คือ จะมาทำ อุไก่หรือว่า นี่ไก่เหนียวทุกคนไก่เหนียวเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำอะไรกินนะ อันนี้คือเรารวนไว้แล้วนะ เราก็เลยคิดว่าเราจะมาทำ อูแบบบ้านๆนะพี่น้อง นึ่งหรือว่าอะไรประมาณนี้นะ เครื่องแกงก็มีกระเทียมมี หอมแดงมีข่าแล้วก็พริกนะคะแล้วก็ตะไคร้นะคะก็มาโขลกให้เข้ากันนะ อุไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำนะคะทุกคนแต่ว่าแต่จะทำแบบง่ายๆนะ แต่จะทำแบบง่ายๆแบบว่า แบบที่ต่ายเคยทำบ่อยๆนะ ง่ายๆไม่มีขมิ้นนะคะไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ทำแบบ เท่าที่มีนะทุกคนนะ โขลกเครื่องแกงให้ ให้ได้ประมาณไม่ต้องละเอียดมากนะ พริกก็ใช้พริกสดนะไม่ใช่พริกแห้งนะ <laughs> เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ลงไปเลยใส่น้ำน้อยๆนะคะ ใส่น้ำไปเลย คลุกให้เข้ากันนะคะ อันนี้แต่ใช้พริกสดนะทุกคน ใช้พริกสดแบบง่ายๆเลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป เราก็จะปรุงรสกัน ปรุงรสกันง่ายๆนะไม่ได้มีอะไรมากนะ แล้วเราก็ไปนึ่งเลย รสดีค่ะ ทำแบบง่ายๆเลย ผงชูรส แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ พอก่อน เดี๋ยวมันจะ คลุกๆให้เข้ากัน ไปตั้งไฟเลยจ้า นี่ค่ะ ไก่เหนียวนะทุกคนต้องใช้เวลานานนิดนึง ทำอาหารง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้เด้อพี่น้อง พริกอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าพริกมันเป็นพริกสดนะคะ เพิ่มความหอม ใบมะกรูด ใช้เวลานิดนึงเด้อ ไก่เหนียวไง <laughs> ต้องใช้เวลานิดนึง ตุนไปเรื่อยๆค่ะ นี่ทุกคน เดือดแล้ว สีสันก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ยังไม่สุกนะทุกคนต้องให้นิ่มนะ ไก่เหนียวมาก ไปเรื่อยๆค่ะ หอมมาแล้วจ้า หอมฟุ้งมาแล้วเด้อพี่น้อง ทำอาหารง่ายๆนะคะ มีอะไรก็ใส่ๆไปจ้ะ กินง่ายอยู่ง่าย เครื่องอาจจะไม่ครบแต่ว่าก็กินได้แหละ ชิมดูก่อน อืม โอเคจ้ะ พอได้สุกแล้วเราก็จะใส่ใบกะเพรานะคะ นี่ค่ะ ใบกะเพรา <coughs> หอมๆนี่ทุกคน ตุ๋นมาประมาณครึ่งชั่วโมงละ ไวมาก หอมมากทุกคนเลย ประมาณนี้นะคะ อืม นัวมาก เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปนะ เพิ่มความหอมนะคะ แต่แต่ต้องเคี่ยวไปอีกนะทุกคน เพราะว่าให้ไก่มันนิ่มๆกว่านี้อีกนิดนึงนะ นี่ ใช้เวลานานมาก เคี่ยวไปก่อน เคี่ยวไปก่อนเด้อ โอเคค่ะ ทำอาหารง่ายๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากชมคลิปด้วยนะคะ ยังเพลินอยู่ ยังเพลินอยู่ เครื่องปรุงก็ไม่ยากนะทุกคน เครื่องปรุงก็ไม่ยาก ปรุงตามใจชอบเลย ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆทุกคน ตุ๋นไปเรื่อยๆ เพราะไก่เหนียวไง ไก่มันเหนียว ไก่เหนียวมาก กินกับข้าวเหนียวพอดี กินข้าวเหนียวพอดีเลย ไปแล้ว บ๊ายบาย